ลุงหม่องใช้ชีวิตอยู่ในสวนตาลโตนดตั้งแต่เช้าจรดค่ำเพื่อปีนเก็บน้ำตาลให้ทันในแต่ละวัน ความสูงของต้นตาลประมาณ สิบห้า เมตร ลุงหม่องใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ก็ปีนเก็บน้ำตาลจากต้นตาลรวม ห้าสิบ ต้น
พอตื่นเช้าขึ้นมาเราก็ต้องรีบล้างหน้าแปรงฟันแล้วกินข้าวก่อน พอกินข้าวเสร็จเราก็เตรียมเนื้อเตรียมตัวขึ้นเลย เพราะเวลาจำกัดการขึ้นตาลเนี่ยเราจะต้อง ให้เสร็จภายในเที่ยงหรือเที่ยงกว่าเนี่ย ไม่งั้นถ้าเราช้ามันก็จะเลทเวลาไป เพราะว่าวันหนึ่งเราต้องขึ้นสองเวลา เดี๋ยวเวลาเย็นก็จะต้องขึ้นอีกแล้วก็จะต้องขึ้นตั้งแต่ต้นแรกที่ว่าขึ้นหกโมงนะขึ้นก่อน เพราะน้ำตาลมันจะค่อยๆหยดลงกระบอกเราต้องรอเวลา เพราะว่าเขาไม่จะไหลปี๊ดแบบท่อน้ำประปาเขาจะหยดเราต้องใช้เวลา หกเจ็ดชั่วโมงแต่ว่าตอนเย็นเนี่ยเราขึ้นมาเก็บเช้าเนี่ยเป็นเวลาตั้งสิบสองชั่วโมงนาน
อีกหนึ่งภูมิปัญญาไทยที่สืบสานกันมาเก่าแก่ยาวนาน จากวัยรุ่นสู่วัยชรา รวม หกสิบหก ปี ลุงหม่องได้มรดกภูมิปัญญาจากรุ่นปู่ย่าตายาย
โอ้ผมพอออกโรงเรียน ก็ปีนเลยครับเพราะว่าสมัยก่อนปู่ย่าตายายพ่อแม่ก็ทำแต่เรื่องจริงพ่อแม่เขาก็จะส่งเสียให้ผม เป็นใหญ่เป็นโตแต่เราไม่เอา <laughs> ก็เลยไม่ไม่เรียนต่อก็เลยไปทำงานอย่างอื่นไม่ได้ก็เลยต้องกลับมาทำตาล พ่อแม่ก็ก็จะส่งให้เป็นนายร้อย <laughs> ก็เลยต้องมาเป็นนายร้อยอ้อยก็บอกอย่างเงี้ย ต้องรักอาชีพเขาต้องอดทนด้วย เพราะว่าพ่อแม่เขาอุตส่าห์ ถ่ายเทความรู้ทางการทำตาลให้ เราก็ต้อง เอ่อทำให้เต็มที่ครับเรา ต้องลองผิดลองถูก เพราะว่าหมายความถึงว่าเราต้องดูอาการเขาเขาเฉาหรือเขาแข็งแรงอะไรเงี้ย เพราะน้ำตาลถ้า เหี่ยวเฉาไปไปนวดเราต้องมีวิธีการนวดด้วย นวดถ้านวดเขาเฉาหรือว่าตายเนี่ยเขาก็จะไม่ให้น้ำหรือว่าสดชื่นกันไปแข็งแรงกันไปเขาก็จะไม่ให้น้ำ
แต่ทว่าหมดรุ่นของลุงหม่องแล้วก็ไม่มีใครมาสืบทอดต่อ เด็กๆรุ่นใหม่ก็ไม่มีใครสนใจ เพราะทุกคนคิดว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยงอันตราย
สี่ สี่สิบกว่าปี
ซึ่งต่อไปก็คงต้องใช้ความหวานจากพืชชนิดอื่นมาทดแทน
เราปาดที่ดอกค่ะดอกที่รองน้ำตาลนะเพราะว่าไอ้ตาลเนี่ยเราจะต้องปาดให้หน้าใหม่เสมอ ไม่งั้นพอถ้าหน้าเก่าเขาจะไม่หยดแล้ว เราต้องปาดหมายความนึกว่าขึ้นทิ้งก็ต้องปาดทิ้งให้หน้าใหม่เสมอครับก็เวลาเต็มที่ก็สิบสองชั่วโมงเนี่ยฮะถ้าเกินไปกว่านั้น เขาก็จะบูดแล้วเพราะฉะนั้นเขาเป็นน้ำตาลดิบ แล้วก็ค่อยหยดลงกระบอกตั้งสิบสองชั่วโมง อย่างนั้นเรายังต้องมีเปลือกพยอมใส่ก้นกระบอกเปลือกพยอมนี่เขาจะมี คุณภาพกัน บูดได้สิบสองชั่วโมงพอน้ำตาลนี่เขาจะหยดลงกระบอกก็เป็นน้ำตาลดิบ พอมาเจอสภาพร้อนหนาวหรือว่าเปลี่ยนอากาศ เขาก็จะบูดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเนี่ยเราก็ต้องเอาไปต้มอีกทีไปต้มให้สุกก็เป็นน้ำตาลดิบก็ไม่มีคนสนใจนะฮะเพราะว่ามันเป็น อาชีพที่ อันตรายและก็ลำบาก ไปไหนไม่ได้ต้องขึ้นเช้าขึ้นเย็นจะไปเที่ยวเตะหรือจะมา ดู เต็มอะไรเนี่ยทางโทรศัพท์ไม่ได้
ถึงแม้ว่าการประกอบอาชีพปีนต้นตาล ณ บ้านบางคล้าแห่งนี้ จะเหลือคนปีนต้นตาลลดน้อยลง แต่กลับว่าความต้องการของการบริโภคน้ำตาลสดเพิ่มสูงขึ้น จนแทบจะเก็บผลผลิตไม่เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า น้ำตาลโตนดสดเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุด เพราะไม่ต้องผ่านกรรมวิธีและขั้นตอนให้ยุ่งยากเพียงเก็บมาจากต้นและนำมาต้มลงกระทะ ใช้เตาปูนและไม้ฟืน จะได้รสชาติที่หอมและอร่อยมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้ผลิตภัณฑ์แปรรูปชนิดอื่นที่ใช้เวลานานก็จะถูกโรงงานรับไปผลิตอีกทอดหนึ่ง และจะนำมาจำหน่ายหน้าร้านไม่มากนัก ส่วนที่ขายดิบขายดีก็จะเป็นน้ำตาลสดที่ป้าสมนึกบรรจุวันต่อวัน เพื่อส่งให้เพียงพอต่อความต้องการของลูกค้า NBT ภาคกลางรายงาน